สวัสดีค่ะ สวัสดีของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้ร้านวาสนาปลูกไม้ทั่วไทยนะคะ ขอนำเสนอต้นทองกวาวค่ะ ต้นทองกวาวเส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบ กว่านิ้วค่ะ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่แล้วก็ให้ความอลังการนะคะ ปลูกวันเดียวโตค่ะ ดูสุดฟอร์มกันค่ะ ดูใบของเขานะคะ ใหญ่ ให้ร่มเงาได้ดีมาก เป็นไม้มงคลนะคะ สมัยโบราณนะคะ เรียกต้นทองค่ะ ต้นทองเป็นไม้ที่มงคล สมัยก่อนนะคะ ได้นำใบของเขา ไปทำพิธีต่างๆ ในพิธีมงคลต่างๆนะคะนำใบทองไป เพื่อประกอบพิธี เดี๋ยวเรามาดูโคนใกล้ๆกันนะคะ โคนค่ะ เป็นไม้ที่ผิวสวย มีอายุที่เยอะแต่ผิวยังสวยอยู่ค่ะ แล้วก็โชว์ราก ธรรมชาติสร้างค่ะ รากโชว์นอน เหมือนไอ้เข้เกยตื้นเลย <laughs> ค่ะ ดูละรากของเขานะคะ ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้ โคนยิ่งใหญ่มาก ให้ความอลังการค่ะ ดูฟอร์มด้านบนกันเลยค่ะ สุดฟอร์ม ใบใหญ่ๆค่ะ ปลูกวันเดียวโตให้ร่มเงาค่ะ ไม่ต้องรอจนแก่เฒ่านะคะ ทางร้านวาสนาปลูกไม้ทั่วไทย ยินดีบริการขุดหลุมปลูกให้พร้อมไม้ค้ำยันนะคะ ยินดีทั่วไทยค่ะ กับวาสนาเลย เบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ค่ะ เมมชื่อวาสนาค่ะ ไลน์ดีดขึ้น ทักถามโทรได้นะคะ ยินดีบริการ ให้ร่มเงาส่งความเขียวทั่วไทยกับต้นทองกวาวโชว์รากสวยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันค่ะ มาดูต้นต่อไปกันนะคะ กับต้นทองกวาว โคนเท่ๆ มาดูโคนเท่ๆใกล้ๆกันค่ะ ทรงโบราณ แต่เซลล์ของเขานี่ดีมาก แทงทุกกิ่งค่ะ ตอนนี้ใบกำลังเยอะ มาได้สองเดือนนี้นะคะ จะใบคลุมเลย ที่โคนก็ยังออกใบเลยค่ะดู แทงยอดออกใบ เซลล์ของต้นทองกวาวเนี่ย เป็นเซลล์ที่ดีมาก ถึงจะโพรงแต่ว่าเลี้ยงง่ายค่ะ ปลูกง่ายตายยากนะคะ ดูสุดฟอร์มกันอีกครั้งหนึ่ง สูงอยู่ที่สิบเมตรค่ะ ปลูกตรงนี้ได้ร่มเงาถึงตรงนู้นนะคะ ปลูกไกลจากตัวบ้านได้ค่ะ แต่ร่มเงาไปถึงตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวไปดูฟอร์มทางนู้นกันนะคะ ดูฟอร์มด้านนี้กันค่ะ ดูโคนมาด้วย โคนเท่ๆเก๋ๆนะคะ เอากล้วยไม้มาปลูกใส่นะคะ สวยงามมาก แตกยอดได้ดีมากค่ะ เซลล์ดีมากกับไม้ต้นนี้นะคะ ปลูกข้างบ้าน หน้าบ้าน ปลูกหน้าอาคารบ้านเรือนนะคะ ให้ร่มเงาได้ดี เป็นฟอร์มเท่ๆเก๋ๆอีกต้นหนึ่งนะคะ ใบกำลังจะคลุมค่ะ ให้ร่มเงาได้ดีมาก ดูฟอร์มกันแบบชัดๆ ใกล้ๆ สุดฟอร์มอีกครั้งหนึ่ง สุดฟอร์มเลยนะคะ สูงสิบเมตรค่ะ ห้อยกล้วยไม้นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันค่ะ ค่ะ ต้นต่อไปนะคะ กับต้นทองโคนเท้าขยุ่มค่ะ เท้าสวยนะคะ เท้าเก๋ๆเท่ๆอีกต้นหนึ่งนะคะ ผิวสวยค่ะ โพรงแต่เป็นโพรงธรรมชาติสร้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านกันนะคะ ดูแบบสุดฟอร์มกันเลยค่ะ ดูแบบสุดฟอร์มค่ะ ปลูกวันเดียวโตให้ร่มเงานะคะ ไม่ต้องรอจนแก่เฒ่านะคะ วันเดียวโต ให้ร่มเงาเป็นไม้มงคลค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดถูกใจค่ะ กับร้านวาสนานะคะ ปลูกไม้ทั่วไทยค่ะ อย่าลืมนะคะ เบอร์ไลน์ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เมมชื่อวาสนานะคะ ไลน์ดีดทักทายถามแม่ค้าได้นะคะ มีต้นไม้มงคลหลากหลายชนิดที่ร้านค่ะ ให้เลือกชม ไม่ว่าจะเป็นต้นทองกวาว นางกวัก มั่งมี หรือจะเป็นต้นแสง มีหลากหลายชนิดนะคะ ไม้ไม้ป่าดอกหอม หรือเป็นไม้ป่าที่ไม่ผลัดใบบ่อยค่ะ มีอะไรทักโทรถามวาสนาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจค่ะ แล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ร้านวาสนาปลูกไม้ทั่วไทย ก็ขอสวัสดีค่ะ